รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วง แส่หาเรื่อง สนับสนุนโดย กาแฟพันธุ์ไทย
เสื้อผ้าเด็กลาปูเป้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการแส่สาระ
แส่สาระค่ะ
สาระ
รายการดีๆ มีสาระเหมือนเดิมฮะที่พิธีกรหน้าตาดีๆ จะพาท่านผู้ชมมาพบกันครับ
ใช่แล้ว แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กันที่เดิม ร้านกาแฟพันไทยนะครับผมซึ่งเปิดอยู่ที่ในตึกไซเบอร์เวิลด์รัชดาภิเษกนี้เอง
พันไทย ชั้นสอง
ชั้นสอง ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่ของเดือนแห่งความรักกันแล้ว
แต่ว่าสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย เราจะมีเรื่องติดค้างท่านผู้ชมที่เรามาพูดกันอยู่ตั้งแต่ต้นเดือน
อ่ะ
อ่ะ
มาเรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์
ใช่ แล้วยกยอดมาสัปดาห์นี้เลย
ใช่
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 เรื่องความรักที่ท่านวอแบ่งไว้สี่ประเภท
ถูกต้อง
อ่า
นะ
เหลือประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งจริง ๆ มันเป็นประเภทแรก มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์และสัตว์
อืม
คือรักตัวกลัวตาย อ่า
ชื่อก็น่ากลัวเนาะ
ชื่อน่ากลัวแน่นอนทุกคนน่ะ
อืม
มันมีความ
รักตัวเองอยู่แล้ว
เห็นแก่ตัวอ่ะตรงๆเพราะความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว
ใช่
ครับ
อ่ะแล้วในความคิดของพี่อะคำว่ารักตัวกลัวตายที่นิยามดีกว่าของพี่โอก่อนผมอยากรู้
ของพี่เหรอ รักตัวกลัวตายก็คือรักตัวเองอ่ะ อืม รักมากที่สุดในโลกเลย แล้วก็เราก็ไม่กล้าตายอ่ะ
อืมจริงเหรอ
อืม จริง
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอติดไว้ วินนี่อะแมนแมนอย่างเธอเนี่ย ชัวร์เลย
ผมมัน handsome อยู่แล้วอะฮะ
อ้าว
เรื่อง
ซ้ำ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซ้ำ
จะจะแมน
ไม่ฉันบอกว่าแมนซ้ำ
อย่างเดียวสิ
จะแมนหรือจะซ้ำแยกด้วยนะเออ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเสียสละให้ผู้หญิงก่อน
อืมเฮ้ยดูดีอ่ะ
ดูดีเนาะ
ดูดีป่ะ
ใช่ใช่
เออ
อ่า
ดูแบบ gentleman มาก
โอ้
ผมเก่งนะ เฉพาะกับเด็กสตรีคนชราแล้วก็หมา
เริ่มเริ่มดูไม่ดีแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ผู้ชาย แต่ผู้ชายไม่ผมไม่เก่ง
นี่เธอ ฉัน ฉัน ฉันขอบอกว่าเธอบอกว่าคำว่า no ของเธอเนี่ยในในความที่บอกว่า โอ๊ย ฉันไม่มีทางแล้วกูกลัวตายผมอะ
เออ
gentleman ผมลูกผู้ชาย
ใช่
เออ
ฉันดูตรงไหนวะเนี่ย
ก็เนี่ยผมให้ผู้หญิงไปก่อนไง
อ๋อไป
เออ
ไปไปเจอก่อนไงแล้ว
ไปสำรวจ
อ๋อ
ใช่ไปสำรวจว่าโอ๊ยโดนแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยกูรอดอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเออ
อันเนี้ยแหละท่านผู้ชมเขาเรียกว่า รักตัวกลัวตาย
อืม
นี่แหละหนึ่งเลยอ่ะอันที่สองที่โอบอกว่ารักตัวเองไม่กล้าหรอก ไม่กล้าแบบกลัวตาย no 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 รักตัวกลัวตายนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
มันเป็นคำที่คนยังก้ำกึ่งกันอยู่นิดนึง อะอย่างนิดนึงโอ อย่างบางคนเนี่ยรักมาก
ครับ
เอขอพูดถึงเรื่องของความรักเชิงชู้สาวคือความรักของหนุ่มสาวเนาะเหมือนเรารักมาก
ครับ
พอรักมากเสร็จเราก็ปรารถนามากมันเป็นขั้นที่สอง
อ่า
แต่พอรักมากจนแบบถึงขีดอะถึงเกิดการฆ่ากันถึงเกิดการกลั่นแกล้ง
อืม
ถึงการอยากได้อยากมีคำว่ารักตัวกลัวตายไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
ฉันไม่กล้าที่จะตาย
อืม
มันมีสองประเด็นนะคะ เหมือนกับว่าตอนความรักที่พูดถึงความรักครั้งที่สอง
อ่า
หมายถึงเอ่อรักใคร่ปรารถนา
ใครปรารถนา
อยากได้อยากมีฉันอยากจะต้องการเธอทุกอย่างเธอต้องอยู่กับฉัน
อืม
ไม่ว่าเธอจะรู้สึกยังไง เธอจะรักฉันหรือเปล่าแต่ฉันรักเธอ อันนั้นคือความเห็นแก่ตัว
อ่า
แต่เห็นแก่ตัวที่มากไปกว่านั้นอีกคือ ความเป็นเจ้าของ
อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วอืม
ยึด โดยที่มันล้ำไปมากกว่ารักใคร่ปรารถนา
ครับ
คือไปถึงรามถึงพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงเลย
ครับ
คำว่ารักตัวกลัวเอ่อรักตัวกลัวตายเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของความรักว่า เป็นความเห็นแก่ตัวสุดๆอืม
คือที่บอกว่า ณปัจจุบันเนี่ยรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นเนาะ
อืม
เราก็จะมีมีมีผู้รักเหมือนกับคนอื่นๆแหละเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับผมจนวันหนึ่งมันไม่ใช่แล้วเอ
อืม อืม
นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนสถานะได้ไหมไม่ใช่แฟนแล้วแต่เป็นอย่างอื่นได้ไหมเรารับไม่ได้
เพื่อนสนิท
อ่าเรารับไม่ได้เราไม่อยากมีเพื่อนเรามีเพื่อนเยอะแล้วอ่ะคุณผู้ชม
เพื่อนมีเยอะแล้วนะ
นะฮะ อ่าใช่แล้วเขาพอพอเขาบอกอย่างนั้นปฏิเสธเราเราก็เลยเอ๊ะทำไมรู้สึก
อ่าฮะ
อยากให้เขาอยู่กับเราโดยเรียกร้องความสนใจ
อืม
โดยตัดสินใจที่จะไปฆ่าตัวตาย แล้วก็ไปจริงๆนะครับคุณผู้ชม
น่ะ
เสร็จแล้วก็ผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาแต่ที่สิ่งที่ทำให้โอรู้สึกว่าเฮ้ยโอเสียใจมากที่สุด
อืม
คือหลังจากเหตุการณ์นั้นมาคุณแม่เดินมาจับมือฮะคุณแม่ของเราเองเดินมาจับมือแล้วบอกว่า ลูกแม่ขออะไรอย่าง อย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายอีก ลูกรู้ไหมวันที่แม่คลอดลูกเนี่ย แม่ก็เกือบจะเสียชีวิตของแม่ เพราะว่าแม่ได้ให้ชีวิตของลูก ฉะนั้นลูกต้องรักษาชีวิตนี้ให้อยู่ต่อไป มันเป็นคำที่แบบโอ้ไม่มีคำอธิบายเอ
เออ
ณวันนี้ครับก็เลยรักตัวเองมากยิ่งขึ้น
พอเข้าใจ
ใช่
แม่มันมันเป็นมุมเนาะ
อืม
คือบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ที่เราลืมลืมมองมองคนข้างๆเรา คุณพ่อคุณแม่
ใช่ ครับ
บางครั้งเราเรารักเขา เราต้องการเรียกร้องจนบางครั้ง ความเห็นแก่ตัวเรา มันบดบังคือว่าตาบอดสนิท
อืมเราอยากได้เป็นเจ้าของ
ใช่จนแบบ
อืม
ฉันอยากจะฆ่าตัวตายฉันจะแบบเพื่อให้เธอกลับมา แต่ลืมไปมองว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย
อ่า
คุณพ่อคุณแม่พี่วินนี่หรือพี่น้องเราหรือเพื่อนเราเนี่ยเขายังอยู่นะ
ครับ ใช
เอ้ยบอ่กตรงว่าแบบเออพูดถึงอะมันก็ขำๆอะเอาเล่าให้ฟังหน่อยละกัน
อืม
คือทุกคนอะมีมุมนะ มีมุมอยากอยากจะฆ่าตัวตาย ต้องมีมุมทุกคนแหละ
อ่า
เออ นี่จะไม่ต้องมาขำยะฉันไม่ได้เล่าเลย
นี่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 รายการหรือว่าหนังดราม่าวะเนี่ยพี่
นิดนึงขอนิดนึงอ่า
นี่ อะตอนนั้นเท้าความไปเมื่อสักสิบเอ็ดสิบสองอะค่ะ คือเหมือนกับงอนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ปิดห้องเลย
อ่า ครับ
แล้วรู้สึกเหมือนกับเกี่ยวกับเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าความรู้สึกเหมือนชีวิตฉันทำไมต้องเป็นแบบนี้ ฉันอยากจะหนีออกจากโลกนี้ ฉันรับไม่ได้
อ่า
หันไปมองวาสลีน <laughs> น้ำมันวาสลีนค่ะ
อย่าบอกนะ
ขวดเหลืองๆถูกมาถึงจกเลยจ้วงจ้วง
อร่อยไหมอารมณ์นั้น
หืมฉันต้องตายแน่นอน หลับ ตื่นมา ฉันตายแล้วหรือนี่ทำไมฉันอ้วกเต็มขนาดนี้
ตื่นมาวัสลีนทาปาก
<laughs> กินเต็มปาก
เต็มปาก
ที่จะตายไม่ใช่ตายเลยนะ
ตายเพราะคลื่นไส้นี่แหละตายเพราะอ้วก
no ตายเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ตายเพราะไม่อร่อย
ก็บอกเลยที่ตอนกินบอกให้กินแบบเพนยูวีไปด้วยไง
อ๋อ ลืมไม่ตอนนั้นมันอยู่ในห้อง
อ่า
เราก็หาอะไรไม่ทันด้วยความเป็นเด็ก
อ๋อ
มั่นใจว่า
อ่าอ่า
อันเนี้ยแหละร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันต้องตายเราไม่คิดอะไรมากไงเนี่ย
อืม อืม
เห็นเป็นมุมเห็นไหมพอถึงเวลามาอะพอเช้ามาตื่นขึ้นมาไงบอกเออดีนะ
อืม ครับ
ที่มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลง หรือไม่ใช่แบบยาที่มันมันทำทำร้ายเราเพราะว่าเช้ามาก็รู้สึกได้
ครับ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเนาะ
เอาชั่ววูบจริง ๆ ต้องมีสติจริง ๆนะคะตรงนี้
ครับ
เพราะว่าคนทุกคนรักชีวิต คนทุกคนรักตัวเอง แต่การที่เราจะรักตัวเองเราต้องรักให้เป็นนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
ก่อนที่เราจะเอาใจเขามาใส่ใจเรานั้น เราต้องเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ คนที่รักเรามากที่สุด
ใช่
นึกถึงวันวันเราเล็กๆ
ใช่
ลูกเขาเรียกว่าไง ลูกหนึ่งคนเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ แต่พ่อแม่หนึ่งคน
หนึ่งคน เลี้ยงลูก
สามารถลูก อืม
หลายๆคนได้เลย
ใช่
ครับและเลี้ยงได้ดีซะด้วยสิใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกๆหลายๆแบบห้าหกเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบเบรกนี้
ครับ
ก็เย็นนี้กลับไปถึงบ้านนะคะ เตรียมน้ำล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นสิริมงคลชำระล้างสิ่งที่เป็นเสนียดจันไรหรือที่ไม่ดีของชีวิตทำให้ชีวิตเราจะได้สมหวังทุก ๆ เรื่องไปนะคะ
โอเค วันนี้ผมก็รับทราบทั้งหมดแล้วความรักถึงสี่แบบถูกป่ะพี่
ใช่แล้ว
ต้อง
แต่พอหลังจากเนี้ยผมจะไม่อยู่กับพี่แล้ว ผม
อ่าจะหนีไปไหนอีกอ่ะวินนี่
ผมรู้สึกว่าผมเหมือนกับ
มันร้อน
น้ำตาผมจะไหลครับพี่ดราม่ากันเยอะมากเลยเนี่ย
โอเค
ผมว่าผมจะต้องเข้าป่าแล้วเนี่ย
อ่ะ
อ้าว
ซ้ายเธอ
ตายละ
ไม่เอาแล้วไม่อยู่กับพี่แล้ว ผมเข้าป่าไป
ไปทำอะไร
Thailand Survival by Cabana แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวให้ส่งให้น้องวินนี่ไปก่อน เดี๋ยวเออยู่กับโอเป็นเพื่อนก่อน เดี๋ยวงอนอีก
ใช่ใช่
ได้ครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง แส่ใส่ตัว สนับสนุนโดย กาแฟพันธุ์ไทย
ครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการกับช่วงแส่ใส่ตัวครับ วันนี้เราก็มีอาหารมาวางอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว
ใช่ โอ้ยจริงๆเอ็นหิวมากเลยนะ แต่เกรงใจคุณผู้ชมมากเลย
ครับ
แต่ก่อนวันนี้รู้ปะข้างหน้านี่เป็นอะไร วันนี้เราขอหลบความเป็นไทยนิดนึงเนาะไปอาหารต่างชาติ
อืม แบบดูสากลมากเลยเนาะ
สากลมาก อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ครับ อู้ชื่อก็สุดยอด
อ่ะ แน่นอน มีส่วนของชีสหรือว่าอีกอย่างเขาเรียกว่า Parma cheese
อ๋อ
อ่าที่สำคัญตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็จะมีในส่วนของเบคอน
ครับผม
ใช่ไหมคะ จะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเลยอะแล้วการตกแต่งโอเคมากเลยอะ
อืม
คือจริงๆทริคในการตกแต่งนะคะ ไม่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 ได้ให้ดูแบบเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะ แค่เป็นไอเขาเรียกว่าโอเขาเรียกว่าผักชีหรือเรียกว่าอะไร
ผักชี
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะผักชีมันจะมีกลิ่นฉุนๆออกมา
เออ เออใช่ก็คือแบบตกแต่ง
อ่า
นิดนึงแต่ไม่ใช่ผักผักชีไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งกันอยู่นิดนึงเพื่อให้ดูมีสีสันสวยงาม
อ่า
อันนี้คือทำให้อาหารน่ารับประทานยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วที่สำคัญ ตัวนี้อ่าแน่นอนรู้จักอยู่แล้วอิตาเลียนโซดา
เล่นโซดา
ซึ่งตรงเนี้ยจะนำเสนอคู่กับเซตตัวเนี้ย
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่
ดูดูข้างล่างเป็น layer เลยครับคุณผู้ชมก็จะมีสีแดง
อยากจะบอกว่า
รองก้น
ยังไม่อยากจะคนเลยอะถ้าคนแล้วมันต้องแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยอยากให้ผู้ชมต้องตั้งชมดูก่อน
อืม อ่า
ดูความเป็น layer ของเขาในการทำ
ครับผม อ่า
ว่าเป็นยังไงบ้าง โอรู้ไหม
อาหารน่าทานมาก
ทำไมเขาต้องทำเป็นคู่เซต
ๆเพราะว่า
เพราะว่าในตัวของสปาเกตตี้เนี่ยมันมีแป้งใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้มีแป้งแล้วก็อาจจะมีไขมันบ้าง
อืม อ่า
อ่าฉะนั้นอาจทำให้ท้องอืดเขาเป็นอาหารเป็นอาหารอาหารต่างประเทศอาหารฝรั่งท้องอืดฉะนั้นมันจะมีแก๊สเยอะ
รู้ละ อื ม ใช่ครับ
นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับระบบเผาผลาญระบบเยอะแยะมากมายกับกัน เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่เทปแรกที่เราบอกว่า โซดา
ประโยชน์ของโซดา
สามารถทำช่วยระบบย่อยอาหาร
โอเค
ขออนุญาตคนนะคะ
อันนี้ข้างล่างจะเห็นเป็นสีแดงๆเป็น layer นะครับคุณผู้ชม
กินทางไว้ ขอขอชิมก่อนเพราะว่าเอต้องชิมในด้วยโอ
อ่า
เพื่อที่จะขับแก๊สออกมาก่อน
จะได้เรอใช่ไหม
ขับแก๊ส จะอืมจะเพราะอาหารจานเนี้ย
ครับผม
มันมีค่อนข้างมีไขมันแล้วก็เป็นแป้งมันอาจจะทำให้ท้องอืดได้
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องโซดามีประโยชน์นะจ๊ะจำได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วใช่แล้วเป็นเป็นเทคนิคนะฮะทานเพื่อสุขภาพนั่นเอง
อืม อืมชื่นใจมาก
แซ่บแซ่บหลาย
อืม ฉะนั้นต้องลองให้โอลองชิมดูก่อนว่า
ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ให้ชิมเลยใช่ไหม
ชิมเลย
อ่ะอ่ะขอชิมสิ่งที่มองอยู่ตั้งแต่แรกนะฮะ
ขอโทษนะคะ เขาจิ้มเลยนะไอ้จิ้มไอ้ตรงที่เป็นไขมันนี่นะจ๊ะ
คุณผู้ชมสุดยอดอ่ะ
กรอบไหม
กรอบอ่ะ
กรอบไหม
ใช่
งั้นเอ่องั้นเร้งเลยนะ ขอเอเอเอขออนุญาตเป็นชีสแล้วกันนะคะ อยากจะชมชีสเขาว่าชีสที่นี่ทำอร่อยมาก
ครับ
เหนียวนิดนึงอืมอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
อืม
มันไม่ได้แบบเหนอะหรือ หรือแบบแย่ๆอะ
ครับ
มันมันหอมนม
อืมอืม
หอม หอมเนย หอมชีสอ่ะ
ครับผม
ถึงเครื่องเทศก็อ่อนๆมันขับไม่ให้มันไม่ให้มันดูเลี่ยนเลยอะ
นะ มีความลงตัวเลยทีเดียว
อร่อยมากค่ะ ก็เซตนี้นะคะ ที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ที่ไหนเอ่ยโอ้
ร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่อาคารไซเบอร์เวิลด์ครับ บนถนนรัชดาครับ บริเวณชั้นสองของตัวอาคารนี้เองครับ
อืม แน่นอน โอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะทานต่อหน้าท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไม่ไหวท่านผู้ชมแบบ โอ๊ยเกิดอาการเดี๋ยวขอปิดทีวีก่อนอ่าหนีชีไปทานไม่ได้
เออ
เราก็เลยว่าขอทานหลังเบรกดีกว่าเนาะ
ครับอ่าวันนี้โอก็มี 7 สถานที่บอกรักที่สุดโรแมนติกของโลกมาเล่าสู่คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับสถานที่แรกเลยที่จะพูดถึงคือลอนดอนไอกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะ
อือฮึ อือฮึ โอเค
เนื่องจากว่าลอนดอนไอเนี่ยเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในโลก
อืม
นะแล้วก็สูงแบบถึง 135 เมตรเลยทีเดียว
อือฮึ
ถ้าคู่รักนะเขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะเป็นคนลากผู้ชายไปบอกรักที่เนี่ยจะทำให้ความรักยั่งยืนยาวนานเห็นไหม
อืม ว้าว อื มเอ๊ะ แต่รู้สึกว่ามันต้องบอกวันที่
วันที่บอกใช่ไหมอ๋อเขามีพิเศษมากกว่านั้น 29 กุมภาพันธ์ทำไมทำไมทำไม
29 กุมภา สี่ปีครั้งหนึ่งไง
สี่ปีมีครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมถ้าปีนี้พลาดล่ะ
ถ้าลืมเสร็จ เอาก็รอไปสี่ปีแล้วกัน
รออีก 4 ปีนะครับอ่ะไปดูสถานที่ที่ 2 กันเลยนะครับ หอไอเฟลกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ ความพิเศษของที่นี่นะฮะเขาบอกว่าด้วยความที่หอไอเฟลเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อปารีสนะแล้วก็มีมนต์ขลังเรื่องของเอ่อความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลยบอกว่าที่นี่นะครับในวันวาเลนไทน์จะมีหนุ่มสาวจูงคู่กันมา
ปารีส อือฮะ
มาบอกรักกันที่นี่นะครับ จะทำให้ความรักเนี่ยสมหวัง
อืม ว้าว
อ่านะครับอันดับ3นะครับก็เป็นซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์ประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวังนะครับ
นึกว่ามีทุกข์
<laughs> ไม่ใช่ เขาบอกว่าคู่รักนะฮะถ้าจูงมือกันไปบอกรักที่สะพานแห่งความหวังนะเออจะทำให้ความรักของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ และตรงนี้ต้องบอกว่า เอ่อจุดชมวิวตรงเนี้ยจุดบอกรักตรงเนี้ยบรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับเอ
อ๋อ
นะครับว่าเพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยเป็นจุดที่มองเห็นทิวทัศน์ของโอเปร่าเฮาส์
ว้าว
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของที่นี่นั่นเอง
โรแมนติกเนาะ
ใช่
อืม
มันสุดๆแล้วอะที่เนี้ยสุดยอดเลยนะอยากไปบ้าง
อืม อืม
อันดับที่ 4 นะครับคุณผู้ชมของประเทศไทยเราก็เข้าเข้าเข้าวินด้วยอ่าก็คืออ่าวมาหยาเกาะพีพีจังหวัดกระบี่นั่นเองครับเขาบอกความพิเศษของอ่าวมาหยาคืออ่าวเนี้ยจะมีความสงบ
อืม
นะฮะแล้วก็เอ่อที่ขึ้นชื่อเลยก็คือเคยมีกองของภาพยนตร์มาถ่าย ก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Beach นะฮะสร้างชื่อไปทั่วโลก
อืม อ๋ออ๋อจำได้จำได้เลโอนาร์โด
ใช่แล้ว
อ่าโอ้ตอนนั้นแบบดังมากเลยนะ
นะหล่อด้วยดังด้วยนะครับทีนี้พอพอเป็นที่รู้จักแล้วคู่รักหลาย
อืม
ๆ คู่ก็จะมาบอกรักกันที่นี่ เพราะว่ามีความสงบนะฮะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินั่นเองอ่านะครับมาดูอันดับ 5 กันครับคุณผู้ชม ตึก Empire State นะครับผมที่นิวยอร์กนี่เองนะฮะสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าตึกนี้เป็นตึกที่สูงระฟ้าอ่าและในวันวาเลนไทน์นะครับคุณผู้ชมเอ่อคือในวันที่ 14 กุมภานั่นเอง จะมีคู่รักนะฮะหลากหลายมาบอกรักกันและที่สำคัญกว่านั้นคือ จะมีการจัดงานแต่งงาน
อืม
ของแบบคู่รักนานาชาติถึง 200 คู่เลยทีเดียวนะความพิเศษของเขานะครับ
อืม
ใครอยากไปก็ไปได้นะครับ
ตีตั๋วปีหน้าปีหน้า
อันดับที่ 6
ปีหน้าปีนี้เคยไปละ
ปีหน้าใช่ไหม จะแต่ง
สาธุ
สมพรปากนะอันดับที่ 6 เมืองเวนิสประเทศอิตาลีเขาบอกว่าเมืองเวนิสเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่าเก่าแก่มากๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อือหือ อือหือ
จูงมือคู่รักของเราไปนั่งเรือนะฮะเรือกอนโดล่าเนี่ยนะครับลอดใต้สะพานนะครับเป็นสะพานเขาเรียกว่าสะพานถอนหายใจ ซึ่งมีความเชื่อว่า <laughs> นั่งไปถอนหายใจไปนะฮะมีความเชื่อว่าถ้าเราลอดสะพานนี้ไปนะฮะโดยคู่กับคู่รักของเราจะทำให้ความรักของเราเนี่ยอยู่ได้นานเออนี่คือความเชื่อ
อือฮะ อืมก็ ไม่เป็นไรของเอก็ลอดสะพานพุทธ
นะบ้านเราก็มีใช่ไหมรอดแล้วรอดอีกนะฮะหลาย
สะพานพุทธ
ๆรอบ
เอาเรือไปเพราะสะพานพุทธ ขอโทษไม่ต้องไปถึงเวนงเวนิสหรอก นี่เมืองไทยก็มีค่ะท่านผู้ชมรู้ไหม
ใช่แล้วครับ
อยู่ที่พัทยาที่หนึ่งที่เอแล้วก็หัวหิน
อ่า ที่หัวหิน
อ่าจะนั่งมันก็นั่งไปได้เลย เอว่ามนต์ขลังเนี่ยมันอยู่ที่คนสองคนมากกว่าความรักเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงแต่เอขออยู่แค่บนสะพานพอ
ใช่ นะนะ ใช่
มันแพง
ทำไมอ่ะ มันแพงไม่อยากนั่งเรือ
ที่สำคัญยังหาคู่นั่งไม่ได้ ใครสนใจก็บอกได้นะคะ
นะอ่ะเรามาดูอันดับ 7 กัน เขาบอกว่าที่นี่นะฮะจัดอยู่ในในอันดับ 7 ก็คือหาดไวกิกิฮอนโนลูลูอ่าอยู่ที่อ่าฮาวายนะครับเขาบอกว่าหาดนี้มีความสวยงามมาก
ฮอนโนลูลูอืมฮาวาย
ๆ เลยครับเอในยามค่ำคืนนะจะมีแสงไฟระยิบระยับนะครับสัมผัสผิวน้ำนะครับผม
เหมือนหิ่งห้อยเหมือนดาว
ใช่แล้วก็
ทางช้างเผือก
ใช่ อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่จินตนาการนะแล้วลักษณะของหาดจะเป็นทรงโค้งเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เปรียบ อือหือ ซันเซียว
นะครับส่วนใหญ่แล้วคู่รักจะจูงมือไปบอกรักกันที่นี่ ด้วยความที่ตรงนี้มีความโรแมนติกมากๆเลย เอครับ อยากทานแล้วว่า
โอเค
เราเบรกกันก่อนไหมหนีคุณผู้ชมนะฮะไปทานจานนี้กันก่อนไปจัดการกับมันนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาครับ
ช่วงแส่ไปไหน สนับสนุนโดยภูร้อยดาวรีสอร์ทท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่วันที่สองแล้วนะคะ อากาศนะตอนนี้โอ้ดีอากาศดีมากๆเลยนี่
อือฮึ
ตื่นกันแต่เช้าไง ตื่นแบบ อืม
ตื่นมาแล้วก็มาพี่ทหารเข้ามาให้ความรู้เลยอบรมเบื้องต้นนะฮะแผนที่การดู
อะไรนะ อืม เป็นเหมือนที่ในการเดินป่าเออประมาณนี้ใช่ไหมคะมินี่
ใช่ ใช่ แล้วก็พออบรมแผนที่เสร็จเนี่ยเขาจะปล่อยผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยเดินมา
อืม
เดินทางไกลมา เดินทางไกลเพื่อที่จะมากิจกรรมต่อไปนั่นก็คือกิจกรรม
โรยตัว
ใช่โรยตัวหน้าผาสูง
แต่หน้าผานี่ผาของจริงนะคะไม่ใช่หน้าผาจำลอง หรือว่าเป็นอะไรจำลองอยู่ในค่ายออกมาข้างนอกจริงๆเลย
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวนะคะ จะถึงคิวน้องสุดที่รักของเราวินนี่ขึ้นไปโรยตัวอ้าย
ตรงนี้คืออะไรครับนี่คือ
เราก็ทบให้มันครึ่งหนึ่งเรามันจะหลวมเพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้แน่น
ครับ
ครับครับทีนี้เขาจะล็อกตัวเราเขาเขา
พอเริ่มขึ้นเริ่มเสียวอะเจอกันข้างล่างครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ วินนี่กำลังกระโดดลงมาแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะวินนี่จะลงมาสวยขนาดไหน
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาปกป้องตัวเองได้แล้วค่ะ
ทำใจสิบห้านาที แต่ก็โอเคนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าด่านต่อไปเราจะเป็นอะไร
โอเคครับ โอ้เห็นแล้วหิวอ่ะพี่
ใช่ท่านผู้ชมคะตอนนี้ค่ะกำลังทำอาหารเย็นกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังดำรงชีพโดยการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ย่างกบย่างปลาไหลย่างเอ่อเผามันแล้วก็จิ้งหรีดใช่
จิ้งหรีดด้วย
ส่วนการการสุมไฟเนี่ยก็อยู่ที่ความถนัด มีการเซาะใต้ดินขึ้นมาหุงหาอาหารกันตรงนี้เนาะ
เนี่ยดำรงชีพในป่าแบบชัวร์ๆเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า ว่าตรงนี้มีไงบ้าง
ก็ก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เกลือ ใส่ใส่เนี่ยตะไคร้ตะไคร้สับแล้วก็ใบมะกรูด
อืมใส่ตะไคร้ อืม นั่นหอมนะคะ
แล้วก็คั่ว
ในตะไคร้เขาใส่มันมันรู้สึกมันกลบกลิ่นแล้วรู้สึกมันเหมือนไม่กลิ่นเกลือ
ก็ใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือให้มันกรอบ
อ๋อให้ถ้าเกลือนี่ให้มันกรอบเหรอคะ
ค่ะ
แต่หนูก็จะทำไงดีเนี่ยจกหลายรอบแล้วเนี่ย
เออให้ดูจะอิ่มเลยนะเนี่ยดูจะอิ่มเลยนะเนี่ย
เพลินนะ
อย่า
อันไหนเดียอันนี้หรืออันนี้
อันนี้
ทันทันเลย
ลองป่ะ
ขอจิ้มเหมือนรอบหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่
อร่อยไหม นั่นไงที่บอกมันจ้วงอีกรอบท่านผู้ชมคะทำไงดีจิตใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแอบทำที่บ้านแล้วเนี่ย แต่จะไม่จับจิ้งหรีดที่ไหนล่ะที่บ้านเนี่ย จบกันไปแล้วนะคะกับโปรแกรม Training Thailand Survivor อ่า ครบเต็มสูตร
ครับผม ผู้ที่มาอบรมนะฮะก็จะได้ความรู้จากที่ครูฝึกเป็นคนสอน
ใช่ ได้มากหรือน้อยนี่ก็คืออยู่ที่ผู้อบรมว่าจะเก็บเกี่ยวได้ยังไง
ใช่
อ้ายเหนื่อยกันมากเลย
อยากกลับบ้าน
คิดถึงโอแลนด์
คิดคิดถึงพี่ผู้ชายอ่อนวัย
ว้ายคิดถึงกาแฟร้อนๆ คุณผู้ชมคะ เราไปเจอโอแรนกันที่โปรแกรมดีกว่าค่ะ
ครับผมไปเลยครับ
โอ้โหเป็นไงพี่เป็นไงครับท่านผู้ชมกิจกรรม
ปวดขามากวินนี่
สุดยอดนะกิจกรรมแต่ว่าจะว่าโหดก็โหดนะ แต่ว่าจะว่าได้ได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์นะทำให้เราได้รู้จักวิชีวิตการอยู่ในป่า
อืม
อืม
ไม่
ใช่
มันสามารถเอาสิ่งณตรงนั้นเนี่ยเอามาเรียนรู้แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ใช่
ค่ะ
อ่าครับผมก็กลับมาในเรื่องของกิจกรรมของรายการแส่สาระเช่นเคยนะครับ ก็สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแห่งความรักแล้วเนาะครับผม
ความรัก
กับคำถามที่เราถามไปว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องพาคนรักหรือเอ่อแฟนคนรู้ใจเนี่ยไปเดทในร้านกาแฟ อยากจะทราบว่าจะแนะนำเป็นร้านไหนครับ และที่สำคัญต้องให้เหตุผลมาด้วยนะครับว่าทำไมต้องไปร้านนี้ครับ และเรามีของรางวัลพิเศษให้ถึง 10 รางวัลครับเป็น gift voucher ครับ และที่พิเศษยิ่งกว่านะครับผมก็จะมีของรางวัลนะครับเป็นเครื่องรางแห่งความรักถึง
เครื่องราง
3 รางวัลด้วยกันครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปในเฟซบุ๊ก
Facebook อ่าแฟนเพจเลยตามนี้
ของแส่สาระนะครับผมแล้วก็เข้าไปใช่
ยังทันยังทัน ตอนนี้ยังตอบยังแนะนำกันทัน
ใช่แล้ว
อ่า
ครับ
สามารถส่งมาได้เลย ถ้าเกิดไปมาแล้ว
ใช่
ส่งเทครูปมานู่นนี่นั่นอ่ามานั่งแชร์กัน
ใช่แล้วครับ แนะนำกันนิดนึงอ่า
อืม
และที่สำคัญนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เข้าไปกดไลค์ในเฟซบุ๊กของเรานะครับ เข้าไปกดไลค์เลยครับ เพราะว่ายังมีกิจกรรมดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบเลยทีเดียวครับ
อ่า แล้วนี่ก็ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
ครับผม
พบกับพวกเราได้ใหม่ครับ ทางททบ 5 กับรายการแส่สาระครับ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 12.25 น ครับ ถึง 12.50 นสำหรับวันนี้พวกเราพิธีกรหน้าตาดีๆ ทั้ง 3 คนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ